สวัสดีค่ะหมาม้าเบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะอีย่าค่ะ
สวัสดีครับ เร็วครับ
สวัสดีครับเลโอครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เล่นสกูตเตอร์
เราจะมาดูกระต่าย
ได้
ใช่แล้วนี้ ตัวนี้เราจำหน่ายนะคะ เรามีเลี้ยงกระต่ายนี้จะมี2สายพันธุ์ค่ะ จะมีกระต่ายขนกำมะหยี่ค่ะมินิเล็กซ์
ไอตัว อันนี้ ไอตัวน้อย
ใช่กับ ND นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ND ND เรามีแต่ไม่มีลูกมันนะคะ แต่ตัวนี้เป็น Holland Lop
ย่าต่อไปเดี๋ยวเพียวเล่น
นะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนกำมะหยี่นะคะ
นี้ เอย่าไม่แบ่งกัน
อันนี้จะเป็นเด็กๆชอบสีนี้กันนะคะ จะเป็น
เอย่าหนูไม่ยอมแบ่งกัน
ND ไม่ใช่ Holland Lop ND อีกแล้ว Holland Lop นะคะ
เพียวไม่ให้เลี้ยง
พวกนี้จำหน่ายแล้วนะคะ
ก็มันน่ากลัว
ตัวละ700 บาทนะ หย่านมแล้วนะคะ หย่านมแล้ว สามารถเลือกเพศได้นะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูที่ฟาร์มได้นะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังกินหญ้านะคะ โอเคค่ะ
แบบนี้